สาวคนดังสุดทน โดนทัวร์ลงไม่เลิก move on ไว แท็กอดีตสามีออกมาพูดบ้าง เป็นดราม่าไม่จบไม่สิ้นค่ะ แม้ตอนนี้จะเลิกรากันไปแล้วก็ตาม สำหรับความสัมพันธ์ของมิวกี้ไปรยา กับอดีตสามี แดนนี่ ดานิเอล เบสซิ่ง ที่ตอนนี้ได้ยุติชีวิตคู่ ปิดฉากรัก เก้า ปี คงไว้สถานะพ่อแม่ของลูกสาวเท่านั้น แต่ก็ไม่วายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น หลังมีภาพของฝ่ายหญิงคู่หนุ่มฝรั่งคนหนึ่ง จนคนสงสัย move on เร็วเกินไปไหม และตามมาด้วยกระแสเมาส์สนั่นโซเชียลเรื่องนี้ก็ทำให้มิวกี้ทนไม่ไหวหลังถูกสังคมโจมตีอย่างหนัก โดยโพสต์ข้อความระบุว่าอดทนมานานมากแล้ว เก็บเจ็บเงียบมาโดยตลอด ถึงเวลาแล้วนะที่ต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้าง จะให้เงียบเลยก็คงไม่ได้ เพราะเราก็ทำงานในโซเชียล ตั้งแต่มีข่าวว่ามิวกี้มีคนคุยใหม่ออกมา มิวกี้ก็โดนโจมตีอย่างมากส่วนใหญ่สงสารฝ่ายชาย และด่ามิวกี้เสียเสียหายหาย สนุกปากกันมาก ทำให้มิวกี้ส่งผลกระทบเรื่องงานอย่างมาก สำหรับลูกค้าที่ขอ cancel งาน และลังเลไม่แน่ใจในตัวมิวกี้ ไม่เป็นไรค่ะ มิวกี้เข้าใจ และไม่โกรธเลย แต่อยากขอชี้แจงในความถูกต้องว่า เรื่องทั้งหมดเกิดหลังจากมิวกี้ขอยุติความสัมพันธ์กับสามีมิวกี้แล้วค่ะ และไม่ได้มีการคบซ้อนและมีชู้แต่อย่างใดส่วนคนที่ไม่รู้จริงและต่อว่ากันสนุกปาก เจอกันแน่นอนค่ะ ซูมชื่อตัวเองให้กันดีๆนะคะ ถึงเวลาที่ผู้หญิงคนนี้ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ และปกป้องตัวเองแล้วค่ะ ที่ผ่านมาทุกข์มาก ซึมเศร้า กินไม่ได้ นอนไม่หลับ พอแล้วค่ะ ยอมมามากพอแล้ว ได้เวลาลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองแล้ว แฮชแท็ก อยากให้คุณแดนนี่ออกมาพูดบ้างนะคะ ความจริงเป็นยังไง แฟนๆที่ชื่นชอบคุณแดนนี่จะได้รู้ความจริงบ้าง อย่าปล่อยให้กี้เป็นคนผิดของแฟนๆคุณ และอีกหลายๆคนที่ไม่รู้ความจริงอีกเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย